ดอกแรกแหกหมานของเฮามาแล้วเนาะจ้า เห็ดไข่ เห็ดไข่ สวยๆ เห็ดไข่โพนเลยเนาะ ดอกแรกเรามา ต้องใช้มีด อุ้ย สองดอกตัวนี้ สองดอกจ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว งามคักจ้ะพี่น้องจ๋า ว้าว สวยมากค่ะ ก็งามๆ เลย นี่ เพอเวอร์อยู่เนาะเฮือ
เพอเวอร์อยู่พุ้น
เออ ถึงโพนพร้อม ปาด พุ้นนะ สามดอก เห็ดละโงกน้อย โอ้ย จ้า เอาแค่นี้ละเนาะ เห็ดบ้านข่อย ได้อยู่ หมานอยู่ ได้กินอยู่ นี่กะตาเดือน
เนี่ย หัวแต่ได้วังออกมานี่ดิ
ได้กินอยู่สุคนอยู่จ้า
เห็ดมันออกแล้ว
ดินแห้งแห้ง เห็ดกะแห้งหมดแล้ว
เอาเนี่ย
หมานหมานกันสุคนจ้า กลับบ้านแล้ว
เขา